สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องของเรานะคะ By Veerawan Channel วันนี้มีคลิปดอกไม้นะคะ เพื่อที่จะมาตกแต่งขอบตะกร้าหรือว่าหูจับนั่นเองนะคะ หูจับตะกร้าของเรานั่นเอง ตอนนี้มีลายดอกไม้มาฝาก มีสองสีนะคะ ตอนนี้จะทำเป็นสองสีซ้อนกัน ชมพูนะคะ แล้วก็ม่วง ตัวนี้จะสีชมพูเนี่ยจะทำแค่3กลีบ ส่วนสีม่วงจะทำ6กลีบนะคะ ก็คือทำเหมือนกันเลย ทำลักษณะเดียวกันเพียงแต่ว่าที่เป็นเกสรด้านในเราจะทำแค่3กลีบ ส่วนดอกด้านนอกเราจะทำเป็น6กลีบนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ สีม่วงจะทำ6กลีบ ความยาวของเชือกนะคะ เราจะวัดอยู่ที่ประมาณ150เซนนะคะ หรือว่า1เมตรครึ่งเนาะ ต่อเส้นนะคะ ต่อเส้น ตัวนี้จะวัดอยู่ทั้งหมด7เส้นนะคะ 7เส้น 150เส้น ทั้งหมด7เส้น เริ่มจากเส้นแรกนะคะ ตัวนี้เส้นแรกเราแบ่งครึ่งเลยนะคะ หาจุดกึ่งกลาง จากนั้นใช้เข็มหมุดนะคะ ใช้เข็มหมุดจิ้มไว้หรือว่าปักไว้ให้มันไม่เคลื่อนนะคะ จากนั้นใช้อีก6เส้นขึ้นมาพันตัวหนอนไว้นะคะ จับแต่ละเส้นแบ่งครึ่งเหมือนกัน จากนั้นพันตัวหนอนตามคลิปเลยนะคะ พันตัวหนอนตามคลิปเลยไปฝั่งซ้ายเส้นหนึ่ง ไปฝั่งขวาเส้นหนึ่งนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ตามคลิปเลย ตัวนี้เราจะพันเข้าไปทั้งหมด6เส้นนะคะ ทั้งหมด6เส้น ตัวนี้เส้นที่1เส้นที่2นะคะ ต่อไปเส้นที่2จับมา1เส้น แบ่งครึ่ง พอแบ่งครึ่งได้แล้ว เราก็จับมาพันตัวหนอนกับเส้นหลักของเราเมื่อกี้นะคะ แบ่งครึ่งไว้ด้านล่างนะคะ พาดไว้ด้านล่างลักษณะนี้ จากนั้นทำเป็นห่วงค่ะ ด้านบนทำเป็นห่วงก่อน จากนั้นสอดเชือกเข้ามา จับไว้นะคะ จับไว้ ต่อไปฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายทำเป็นห่วงเหมือนกัน แล้วจับเชือกย้อนขึ้นมา จากนั้นเราก็ดึงเลยค่ะ ดึงขึ้นไปให้มันชิดกับเส้นแรกเมื่อกี้นะคะ ดึงขึ้นไปให้มันชิดกับเส้นแรกเมื่อกี้เลย เส้นที่3ถึงเส้นที่6ก็ทำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดูคลิปตามไปเลย รบกวนกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปของเราให้ด้วยนะคะ หรือว่ากดติดตามช่องของเราให้ด้วย By Veerawan Channel นะคะ ก็ในช่องของเราก็จะมีหลายๆคลิปหลายๆขั้นตอนนะคะ ลงไว้ให้ดู ยังไงก็เข้าไปดูในช่องได้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการหาคลิปเนาะ ส่วนท่านที่อยากจะเรียนออนไลน์นะคะ ก็แอดไลน์เข้ามาคุยได้เลยนะคะ ตอนนี้เมื่อเราพันเข้าไปครบ6เส้นแล้ว เราพับเส้นหลักของเรานะคะ พับเส้นหลักของเราลงมา จากนั้นใช้เส้นที่1พันตัวหนอน ตัวนี้ไล่ลงไปเลยนะคะ ไล่ลงไปจนถึงเส้นที่6เลย พับเส้นหลักลงมานะคะ พับเส้นหลักลงมา แล้วใช้เส้นที่เราเสริมเข้าไปทั้ง6เส้นพันตัวหนอน พันทั้งหมดทั้ง6เส้นเลย แต่ละเส้นก็พัน2ครั้งนะคะ พันตัวหนอน2ครั้ง ทำตามคลิปเลยนะคะ สำหรับการเรียนออนไลน์นะคะ ให้แอดไลน์เข้ามานะคะ ID Line จะเป็น 080724 ตอนนี้เราจะมีขั้นตอนการเรียนนะคะ ทั้งหมด 9 ขั้นตอน จะเริ่มสอนตั้งแต่การตัดเชือกเพื่อที่จะ วัดนะคะ วัดเชือก เพื่อพันโครงนะคะ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะคะสำหรับมือใหม่เนี่ยสามารถเรียนได้ทุกขั้นตอนเลยนะคะ ส่วนท่านไหนที่พอทำเป็นแล้วก็สามารถเรียนเฉพาะลายก็ได้นะคะ ก็จะมีเฉพาะลายให้นะคะ ตอนนี้เส้นที่2เราพับเส้นที่2ลงมานะคะ แล้วใช้เส้นที่3นะคะ พันตัวหนอน เราพับเส้นที่2ลงมาแล้วใช้เส้นที่3พันตัวหนอน พันลงไปจนถึงเส้นที่6เลยนะคะ จนถึงเส้นสุดท้าย พันเรียงลงไปเรื่อยๆนะคะ พันเส้นละ2ครั้งเหมือนเดิม แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกไม้ไว้สำหรับแต่งหูจับนะคะ แต่งหูจับตะกร้า ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะพับลงมาอีกเส้นหนึ่ง เส้นบนสุดนะคะ เส้นที่3ตอนนี้นะคะ เราจะจับเส้นพันเข้ามาประกบกับเส้นแรกเมื่อกี้ จากนั้นใช้เส้นบนสุดนะคะ พันตัวหนอนต่อ เส้นหลักของเราจะมี2เส้นแล้วนะคะ จากนั้น พับเส้นที่พันตัวหนอนลงมาอีก2เส้นแล้วนะ ตอนนี้เป็นเส้นที่3เส้นที่เราพันตัวหนอนไป ต่อไปใช้เส้นบนสุดเหมือนเดิม พันตัวหนอนเข้าไปอีก ตัวหนอนของเรามันจะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ พับลงมา เป็น4เส้นแล้วนะคะ เป็น4เส้นแล้ว แล้วใช้เส้นสุดท้ายที่เหลือพันตัวหนอนรวบทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้เราจะรวบทั้งหมดเลย ให้พันรวบ ตัวหนอนของเรามันจะใหญ่ไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้คือกลีบดอกฝั่งขวาของเราเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้เสร็จแล้ว ด้านในจะสังเกตว่าด้านในจะเหลือเชือกอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เราพันไปเมื่อกี้ เราพันทิ้งไว้ เราจับขึ้นมานะคะ จับขึ้นมาให้มันอ้อมเส้นหลัก ทั้ง4เส้นของเรานะคะ4เส้น5เส้นของเรานะคะ จับขึ้นมาพันรวบแบบนี้เลย รวบทั้งหมดเลยนะคะ รวบทั้งหมดเลย มันก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนอีก2เส้นมัน จริงๆแล้วมันจะต้องพันอีกเส้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดูตอนใกล้จะจบอีกทีหนึ่งก็ได้ ตอนนี้เราก็พับเส้นบนลงมา ซ้ายมือนะคะ กลีบด้านซ้ายมือ พับเส้นบนลงมา ใช้เส้นที่เหลือพันตัวหนอนเข้าไป ใช้เส้นที่เหลือพันตัวหนอนเข้าไป ตัวนี้เราจะทำตัวกลีบแถวของเขาเนี่ย ทั้งหมด3กลีบนะคะ แถวที่3เนี่ยมันจะพันเป็นตัวหนอนตัวใหญ่ไล่ลงไปนะคะ ลักษณะนี้นะ ต่อไป พันตัวหนอนเข้าไป อันนี้แถวที่3แล้วนะ พอพันตัวหนอนเข้าไปปุ๊บ จับเส้นพัน มาคู่กับเส้นหลัก แล้วใช้เส้นถัดไป เช่นเส้นบนสุด พันตัวหนอนรวบเข้าไปอีก พอพันเสร็จแล้วก็จับดึงลงมา ให้มันมาคู่กับเส้นแกนอีก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตัวนี้คือแถวสุดท้ายของเราเนี่ย หรือว่าแถวที่3เนี่ย เราจะรวบทั้งหมดเลย ซึ่งตัวหนอนของเราจะใหญ่ขึ้น พันแบบนี้ ตัวนี้นำเส้นด้านในนะคะ นำเส้นด้านในขึ้นมาพันละ อีกเส้นหนึ่ง ตัวนี้นะคะ การพันตัวหนอนเนี่ย เส้นไหนที่ถูกเป็นเส้นพันจะต้องอยู่ด้านล่างของเส้นหลักนะคะ ตัวนี้ฝั่งขวา เส้นด้านในสุด หรือว่าเส้นแรกของเราเมื่อกี้นะคะ จับขึ้นมาพัน ตัวนี้แบ่งครึ่งกันเลยนะคะ ซ้ายและขวาแบ่งให้เท่ากัน อีกเส้นหนึ่งมัดฝั่งซ้าย มัดตัวหนอนสองครั้งเหมือนกัน ตัวหนอนเราจะใหญ่มากนะคะ ไม่ต้องตกใจ ได้แบบนี้นะคะ นี่ได้แบบนี้ สำหรับแถวกลีบแรกของเรานะคะ ตัวนี้ก็คือ1กลีบก็จะออกมาลักษณะนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาขึ้นกลีบที่2กันนะคะ กลีบที่2ก็จะเริ่มง่ายขึ้นนะคะ แต่ว่ามันจะยากตรงตอนนี้นะคะ ตรงตอนที่เราจะพับขึ้นมาทั้งหมดนี่เอง พับเส้นแกนทั้งหมดเลยนะคะ ขึ้นมา พับขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นใช้3เส้นที่เหลือตรงนี้ขึ้นมาพันตัวหนอน เส้นแรกนะคะ พันตัวหนอน2ครั้ง พันให้ชิดพันให้แน่นเลยนะคะ พันให้ชิดพันให้แน่น พยายามดึงเส้นแกนนะคะ ให้มันตึง พันไปทั้งหมดเลยนะคะ พันไปทั้งหมดเลย ต่อไปเส้นที่2 เส้นที่2ก็เหมือนกัน พันรวบเส้นแกนทั้งหมดเลยเหมือนกันนะคะ พันรวบเส้นแกนทั้งหมดเหมือนกัน พัน2ครั้ง พันให้แน่น แล้วก็พันให้ชิด เส้นที่3รวบเส้นแกนทั้งหมดเลยนะคะ รวบทั้งหมดเลย แบบนี้ ได้3เส้นแล้วนะคะ ต่อไป ดึงมาจากเส้นแกน1เส้น แล้วพันตัวหนอนเข้าไป ดึงจากเส้นแกนของเรามาเลยนะคะ ดึงจากเส้นแกนมา1เส้น แล้วมาพันตัวหนอน2ครั้ง ดึงจากเส้นแกนมาอีก ซึ่งเส้นแกนของเรามันจะลดลงเรื่อยๆนะคะ มันจะลดลงเรื่อยๆ พันจนไปเหลือเส้นสุดท้ายนะคะ จนมันเหลือ1เส้น เหลือ1เส้นนะคะ พันตัวหนอนเข้าไปเลย ตัวหนอนมันจะเล็กลงเรื่อยๆนะคะ มันจะเล็กลงมา จนมันเหลือ1เส้นแบบนี้นะคะ จนเหลือเส้นแกนเส้นหลัก1เส้น จากนั้นเริ่มเลย กลีบที่แถวที่2 พับเส้นบนสุดลงมา แล้วใช้เส้นถัดไปนะคะ พันตัวหนอน แถวนี้ก็พันตัวหนอนไล่ไปเลยนะคะ ไล่ไปทุกเส้นเลย ตัวนี้เราจะทำตัวกลีบดอกที่2นะคะ ทำตัวกลีบดอกที่2พันตามคลิปเลยนะคะ พันตามคลิปเลย เมื่อเหลือแบบนี้นะคะ เราจะนำเส้นที่1ที่เป็นเส้นแกน อ้อมด้านล่างลงมานะคะ แล้วจับขึ้นมาพันกับเส้นแถวที่2ของเรานะคะ แบบนี้ จับขึ้นมาพันแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นแถวที่2ของเราจะกลายเป็นเส้นแกนแทนนะคะ จะกลายเป็นเส้นแกนแทน ดึงลงมาอีกแถวหนึ่ง ตัวนี้เป็นแถวที่3นะคะ เป็นแถวที่3พันตัวหนอนเข้าไปทุกตัวทุกเส้นเหมือนเดิม พันเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมช่องของเราด้วยนะคะ ฝากช่องด้วยละกัน By Veerawan Channel นะคะ ท่านไหนที่อยากจะเรียนออนไลน์ก็แอดไลน์เข้ามาคุยได้นะคะ แอดไลน์เข้ามาคุยรายละเอียดได้ ID Line 080724 นะคะ ตัวนี้พอได้2เส้นขนานกันแบบนี้แล้ว จับเส้นที่2ที่เป็นเส้นแกนเมื่อกี้ขึ้นมาพัน กับเส้นแกนเส้นที่3ของเรานะคะ แบบนี้พันตัวหนอนเข้าไป2ครั้ง จากนั้นเราจะเริ่มทำกลีบฝั่งขวาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาต ปรับนิดนึง ตัวนี้พับเส้นที่3นะคะ พับลงมาลักษณะนี้นะคะ พับลงมา จากนั้นก็ใช้เส้นบนสุดนะคะ พันตัวหนอนเข้าไปเลย ไล่ลงมาจนถึงด้านล่างเลยนะคะ ไล่ลงมาจนถึงเส้นที่6เลย พันเส้นละ2ครั้งเหมือนเดิม ทำขั้นตอนแบบนี้ไปเลย ตอนนี้เราจะทำกลีบฝั่งขวามือนะคะ ตัวเกสรเราจะทำกลีบแบบนี้3กลีบนะคะ ตัวเกสรด้านในหรือว่าตรงกลางนั่นเองนะคะ ตัวด้านนอกเราจะทำอยู่ที่6กลีบ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะคะว่าจะทำตัวเกสรแบบไหนกี่กลีบนะคะ หรือว่าจะทำเท่ากันเลยทั้ง6กลีบเลย แล้วก็นำมาซ้อนสลับกันก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ ความยาวก็เหมือนที่บอกไปนะคะ150เซนหรือว่า1เมตรครึ่งนั่นเองนะคะ ตัวนี้เราจะดึงเส้นแกนตรงกลางนะคะ ให้มันสูงขึ้นมานิดนึงเพื่อที่จะให้ตัวปลายของมันแหลมนะคะ เพื่อให้ตรงปลายของมันแหลมขึ้นมาอีกหน่อยนึง จากนั้นก็พับเส้นบนสุดลงมาอีก ให้มันครบ3แถวนะคะ แต่แถวที่3เนี่ยเราจะต้องพันตัวหนอน ประกบกันนะคะ เส้นแกนจะต้อง มีหลายเส้นประกบกันไล่ลงมานะคะ ตัวนี้เป็นแถวที่2เดี๋ยวแถวที่3เรามาดูแถวที่3นะคะ ตอนนี้เราจะเริ่มทำแถวที่3นะคะ พับลงมานะคะ พับเส้นบนสุดลงมา ให้เป็นแถวที่3แล้วใช้เส้นบนสุดพันตัวหนอน เมื่อพันตัวหนอนเสร็จแล้ว นำจับลงมานะคะ จับลงมาให้มันคู่กันกับเส้นแกนเมื่อกี้นะคะ เป็น2เส้น เส้นต่อไป ตอนนี้เส้นแกนมี3เส้นแล้วนะคะ จากนั้นใช้เส้นบนสุดพันตัวหนอนเข้าไปอีกพอพันตัวหนอนเข้าไปแล้ว พับลงมา พับลงมารวมกับเส้นแกนนะคะ แล้วใช้เส้นที่เหลือพันตัวหนอน แบบนี้นะคะ จากนั้นก็พับลงมาอีก ให้มันมารวมกับเส้นแกนนะคะ จากนั้นใช้2เส้นด้านในนะคะ2เส้นด้านใน ขึ้นมาพันรวบเลย พันรวบเส้นแกนเมื่อกี้นะคะพันรวบแบบนี้เลย อีกเส้นหนึ่ง เอาไว้ด้านล่างนะคะ ไว้ด้านล่างเส้นแกน เส้นที่พันจะอยู่ด้านล่างเส้นแกน ก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้กลีบที่2ได้แล้ว พอกลีบที่3ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าทำเกสรด้านใน ที่ทำให้ดูเนี่ย เราจะทำแค่3กลีบแค่นั้นเอง ส่วนด้านนอกเราจะทำทั้งหมด6กลีบนะคะ เพื่อที่จะเอามาประกบกันแล้วนำไป แต่งเข้ากับหูจับนั่นเองนะคะแต่ตัวนี้จะทำให้ดูแค่2กลีบดอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายอีกทีนึงว่าเก็บเชือกยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายอีกทีนึง ตัวนี้ครบ6กลีบดอกแล้วนะคะ เมื่อครบแล้วเราจะตัดปลายเชือกนะคะ เราจะตัดเชือกตรงนี้ ตรงด้านข้างนะคะ ทั้ง3เส้นนะคะ ตัดเลย ตัดให้เหลือประมาณสัก2มิลเพื่อที่จะใช้ไฟแช็กลนปลายนะคะ ทั้ง2ฝั่งเลย แต่เส้นแกนของเราก็จะอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ เส้นแกนของเราก็จะอยู่ แบบนี้นะคะ ตัวนี้คือใช้ไฟแช็กลนตรงปลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราตัดไปเมื่อกี้นะคะ ตัดไปแล้ว ใช้ไฟแช็กลนปลายแล้วนะคะ ตัวนี้ภาพอาจจะไม่ค่อยชัด ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตรงนี้เราตัดแล้วก็ใช้ไฟแช็กลนปลาย จากนั้นเราก็จะจับเส้นแกนทั้งหมดนะคะ มาประกบกัน แล้วดึงมา1เส้นค่ะ เพื่อที่จะมาพัน หรือว่ามามัดให้มันติดกันนั่นเองนะคะ ให้มันชิดกันนั่นเองนะคะ เมื่อเรามัดล็อกตรงนี้ได้แล้วนะคะ เราก็จะตัดเชือกให้มันเหลือแค่2เส้นนะคะ เราจะทิ้งไว้2เส้น เพื่อที่เราจะนำไปล็อกติดกับตัวหูจับตะกร้าของเรานั่นเองนะคะ ส่วนตัวสีชมพูที่เป็นเกสรก็เหมือนกัน เราจะทิ้งเชือกไว้แค่2เส้น เราจะเหลือไว้2เส้น นอกนั้นเราจะตัดทิ้งหมดเลย แล้วใช้ไฟแช็กลนปลายนะคะ ลนตรงปลาย 2เส้นนั้นเราจะเก็บไว้ไปสอดติดยึดติดกับตัวหูจับของเรานะคะ หรือใครจะใช้เชือกเพื่อเชื่อมต่อแต่ละกลีบดอกให้มันชิดกันให้มันงอขึ้นก็คือแล้วแต่เลยนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือคลิปของเราก็จะทำตามนี้ ยังไงก็ดูคลิปตามเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากช่องไว้ด้วยละกันนะคะ ช่องของเรา By Veerawan Channel นะคะ ID Line ก็จะเป็น 080724 นะคะ ยังไงก็แอดไลน์เข้ามาคุยสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเชือกที่เราตัดไปแล้ว เราใช้ไฟแช็กลนปลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทิ้งไว้ ดอกละ2เส้นนะคะ เพื่อที่จะนำไป มัดติดกับตัวหูจับของเรานั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ